สวัสดีค่ะขนมปังสังขยาชาชักนะคะ ก่อนจะทำสังขยาก็ต้องเตรียมทำชาชักให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำเร็จรูปวันนี้คุณจะยังไม่ได้สอนทำชาชักเลยแต่ว่าขอสอนทำสังขยาก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยนะคะที่จะเตรียมก็คือมีไข่มีแป้งข้าวโพดมีเนยมีเกลือแล้วก็มีชาชักนะคะไข่ก็จะใช้ไข่ไก่ไข่แดงเฉพาะไข่แดงนะคะหกร้อยเอ้ยหกฟองนะคะหกฟองและตามไปด้วยเนยนะคะสี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็เป็นเกลือปลายช้อนนะคะแป้งข้าวโพดกูจะจะใช้ สองจุดสี่ กรัมนะคะ สองจุดสี่ กรัมสำหรับแป้งข้าวโพดนะคะ นี่นะคะเตรียมความพร้อมคืออย่างแรกก็คือนำไข่แดงลงไปนะคะตีเข้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่คือสูตรของครูใจนะคะนี่ก็คือชาชักที่สำเร็จแล้วครูใจทำเรียบร้อยแล้วครูใจใช้ชาตรามือนะคะ ปริมาณก็คือหก หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็มาคนให้เข้ากับนี่นะคะแป้งข้าวโพดนะคะ สองจุดสี่ กรัมนะคะแล้วก็เกลือนะคะใส่ทั้งหมดนี้รวมกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวครูเจก็จะกรองนะคะจะกรองส่วนจะมีกากอยู่นิดหน่อยนะคะก็จะทิ้งไปนะคะเพื่อจะมาทำ เราเตรียมพร้อมทำชาชักกันนะคะ กรองเสร็จนี่ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมพร้อมทำขึ้นเตากันค่ะนะคะ ชาชักของครูใจครูใจชาส่วนครูใจคือจะ กระทะเนี่ยจะลอยหม้อหม้อ ที่ทำ สังขยาเนี่ยครูจะจะลอยในน้ำแบบนี้นะคะไม่งั้นโอกาสจะไหม้สูงนะคะในระหว่างคนไปก็ใส่เนยให้หมดได้เลยนะคะเนยที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนย สี่สิบกรัมนะคะใส่ลงไปนะคะคอยคนเรื่อยๆใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ นี่นะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้วิธีการลอยแบบนี้นะคะ ไม่ให้อ่าไม่ให้สังขยาเราไหม้นะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่การเตรียมนะคะ ก็ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะก็ใช้เวลานานนิดนึงเห็นไหมเริ่มหนืดนะคะเริ่มเป็นสังขยาแบบหนืดแล้วเห็นไหมคะก็ เอ่อ ลองทำเองสบายๆที่บ้านค่ะทานในครอบครัวทานในงานเอ่อทำเพื่องานเลี้ยงในครอบครัวอะไรก็ได้หมดนะคะลองทำกันดูนะคะ กับเมนู สังขยาชาชักค่ะนะคะเห็นไหมคะเริ่มละเป็นสังขยาแล้วค่ะ ทำทานเองนะอร่อยด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาจัดเตรียมกันดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นขนมปังนะคะ ขนมปังก็เตรียมเลยค่ะอาจจะนึ่งหรือไม่นึ่งก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็มีชานะคะเราดูกันนะคะนี่คุณจะเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีนมสดนะคะ เติมลงไปในขันที่เราอยากจะจะทานแล้วก็ใส่เติมนมสดไปนิดนึงนะคะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่นมสดลงไปนะคะ ก็ใช้ ขนมปัง จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะขนมปังสังขยาชาชักนะคะฝีมือครูใจเองค่ะ นะคะสูตรนี้ครูใจคิดขึ้นมาเองนะคะ ทำเองนะคะ ลองไปทำ ดูได้นะคะสูตรชาชักของครูใจ ง่ายๆเดี๋ยวครูใจจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะมาประยุกต์นะคะ อาจจะอัดไส้ลงไปในขนมปังก้อนแบบนี้นะคะกะโหลกขนมปังกะโหลกแบบนี้นะคะก็ใช้วิธีการมาดูกันค่ะวิธีขั้นตอนในการทำในการอัดไส้ลงไปชา สังขยาลงลงไปนะคะ นี่อะไรค่ะทำแบบนี้ได้เลยค่ะเพราะทำที่บ้านทานเองที่บ้านนะคะมันไม่จำเป็น อะไรมากมายนะคะมีอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะก็เสร็จแล้วก็เจาะลงไปเป็นรูแค่นี้เองนะคะ ไม่อยากซื้อทานไม่อยากเดินทางไปไหนนะคะให้ทำเองที่บ้านสบายๆเลยค่ะ แล้วนำลูกๆมาทำนะคะมีกิจกรรมในครอบครัวก็สนุกด้วยนะคะมีอะไรก็ทำในครอบครัวเองนะคะ ก็เกิดความสนุกนะคะเด็กๆก็สนุกไม่ต้องมานั่งติดโทรศัพท์กันนะคะ นี่แหละค่ะ เตรียม ขนมปังให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวคุณจะก็จะ ทำแบบไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายเลยนะคะจะก็จะนี่เลยค่ะ อ่าเราจัดพื้นที่ให้กับเอ่อเขาเรียกว่ามีพื้นที่สำหรับใส่ ใส่ชาอ่าใส่ชาชักลงไปอะค่ะ นะคะมีพื้นที่สำหรับใส่ก็คือต้องไป กดให้ขนมปังอะค่ะมีช่องโหว่ข้างในนะคะแล้วก็ใส่นี่ชาชักของเราก็คุณก็ใส่ใน ผสมนมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจะตัดปลายนิดหน่อยนะคะ ตัดปลายนิดหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปเลย นะคะคุณก็จะอบกับหม้ออบลมร้อนนะคะโอ้เมนูนี้ก็สบายๆในบ้านได้เลยค่ะไม่ต้องซื้อทานได้เลยค่ะทำเองได้เลยสนุกด้วยค่ะ นะคะไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะหยอด นะคะที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะเรา เราเตรียมกดเป็นเป็น ช่องว่างอยู่ในขนมปังอยู่แล้วนะคะ ก็เตรียมทำเองที่บ้านนะคะ ทำทานเองที่บ้านเห็นไหมคะนี่ก็ใส่ไปในนี้ค่ะ นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำให้สนุกนะคะยิ่งมีลูกวัยสี่ขวบสามขวบสี่ขวบกำลังสนใจในเรื่องกิจกรรมแบบนี้ที่พ่อแม่ให้อยู่แล้วนะคะลองไปทำกันดูนะคะ กับเมนู สังขยาไส้ทะลักของเราเลยนะคะแล้วก็เจ๊ก็จะจะตามไปด้วยเนยข้างบนนิดหน่อยนะคะเพื่อความเขาเรียกว่าขนมปังตอนที่เข้าไปอบเนี่ยจะไม่กระด้างเกินไปนะคะคุณก็จะใส่เนยลงไป คุณจิก็ต้องทาผิวขนมปังนะคะ เดี๋ยวก็จะนำเข้าไปอบในตู้อบลมร้อนนะคะ ประมาณห้านาทีก็ได้ทานขนมปังไส้ทะลัก ด้วยตัวเองกันแล้วนะคะ นะคะ ลองทำกันดูง่ายๆมากนะคะ สูตรชาชักของครูใจก็มีอัตราส่วนก็คือน้ำตาลน้ำตาล สองร้อย กรัม นมสด นมสดนะคะ สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ ชาตรามือนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็นม คาร์เนชั่นนะคะ นมสูตรคาร์เนชั่นอีกหนึ่งกระป๋อง แล้วก็มาทำชาชักคือง่ายมาก สูตรแบบเป๊ะมากนะคะ สูตรครูใจครูใจไม่ใส่ คอฟฟี่เมทนะคะ นี่คือสูตรครูใจนะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาชาขึ้นไปตั้งไฟนะ เสร็จแล้วก็ใส่ในถุงชาเอาแต่น้ำมานะคะ เรามาผสมกันระหว่างนม มีนมข้นหวาน นมข้นหวานก็ สี่ร้อย กรัม เอ้ย สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ น้ำตาล สองร้อย กรัมนะคะ มาผสมกันให้เรียบร้อย นะคะ นี่เราก็ใส่ ลงไปอบก่อนนะคะ จากนั้นเราก็พอเสร็จแล้วก็คือมาผสมนมสดนะคะ แล้วจากนั้นก็นำชาที่เราได้ทั้งหมดนี้ค่ะ มาชักประมาณ สิบห้า ครั้งนะคะ เกิดความนัวก่อนนะคะ ชาชักเราจะหอมละมุนมากนะคะ ชาชักจะหอมละมุนมากนะคะ ชาชักพอได้แล้วก็มาทำเมนู ได้หลายหลากหลายเลยนะคะ จะเป็นสังขยาชาชักก็ได้แล้วนะคะ ไปทานคู่โรตีชาชักร้อนทานคู่โรตีก็สบายๆอร่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ ขนมปัง อันนี้คือขนมปังนะคะ ไส้ทะลักของเรานะคะ ใช้ชาชักนะคะ ของเจนี่ก็เข้าตู้อบเรียบร้อยนะคะ ใช้อบหม้ออบลมร้อนนะคะ นี่น่าทานด้วยนะคะ ทำทานเองที่บ้านนะคะ ลูกๆก็ชื่นใจด้วยนะคะ ฝีมือตัวเองก็ทำกันในครอบครัวนะคะ ไม่ต้องออกไปนอกบ้านไปซื้ออาหารอะไร มากมายแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องพยายามอยู่ในครอบครัวตัวเองทำทานเองในครอบครัวดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาจับ มาจัดใส่ ใส่จานกันดีกว่านะคะ ใส่ ผมจะใส่ถาดเล็กๆนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้านาทีประมาณอบลมร้อนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานะคะ นะคะ อบแค่นั้นนะคะ ฝึกทำไปหลายๆเมนูนะ เพิ่มความหลากหลาย เพิ่มความสนุกในครอบครัวนะคะ ให้กับลูกๆ วัยกำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าวัย ปฐมวัยนะ สำคัญมากในวัยนี้นะ จัดกิจกรรมให้ลูกบ่อยๆนะคะ คน ผู้ปกครองเป็นคนสำคัญมากนะคะ อย่าลืมทำตารางกิจกรรมให้ลูกต่อวันก็ยิ่งดีเลยนะคะ เพื่อให้เว้นจากโทรศัพท์นะคะ นี่ก็ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณใจก็จะ มาจัดเรียงใน ถาดอาหารนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆมากเลยนะคะ ชาชักก็ง่ายมากไม่ได้ยากเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ขนมปังก็ ซื้อได้ไม่ยากเลยเนาะ นะคะมาทำแค่มาใส่ไส้ลงไปแล้วมาอบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ มาจัดจานสวยๆกันค่ะนี่เลยค่ะขนมปังไส้ทะลักนะคะทำเองทานเองในครอบครัวนะ ทำเองทานเองในครอบครัวเป็นกิจกรรมเสริมให้กับเด็กๆในที่บ้านด้วยนะคะจะได้ไม่หมกมุ่นกับโทรศัพท์จนเกินไปนะคะทำอะไรก็ได้ค่ะนะคะให้มีเวลาในเรื่องการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ นะคะขอบคุณมากๆนะคะกับการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคุณใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ